สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวสพปค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะ ดิฉันสอนอสุวิมลมานะยิ่งค่ะ
ค่ะ และดิฉันสอนอพัชรพรคำเก่งค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าของเราค่ะ
ค่ะ โดยสามารถติดตามได้สองช่องทางนะคะ ก็คือช่องทางที่หนึ่ง
ค่ะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook นะคะ โดยพิมพ์คำว่า สพปนครราชสีมาเขตห้าค่ะ
ค่ะ และช่องทางที่สองนะคะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube ค่ะ โดย search คำว่า KORAT ห้า Channel ค่ะ
ค่ะสนฝ้ายคะวันนี้นะคะ เราจะอัปเดตข่าวการศึกษาของเขตห้าของเรานะคะสำหรับข่าวแรกของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมแข่งขันคิดเลขเร็วค่ะพี่ฝ้ายคะซึ่งเราจัดกิจกรรมผ่านมาแล้วค่ะ วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเรารับเกียรติจากท่านสุภาพงษาจันทรังนะคะผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าค่ะ
ใช่ค่ะ มีคุณครูและนักเรียนนะคะ สนใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ค่ะจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันนะคะ ทั้งหมด สองพันแปดสิบสาม คนค่ะพี่ฝ้าย
ใช่ค่ะ จำนวนนักเรียนแข่งเยอะอย่างนี้นะคะ เราก็เลยไปจัดการแข่งขันที่โรงเรียนด่านขุนทดค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากท่านดรเฉลิมยศพุทธานะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนด่านขุนทดค่ะ
ค่ะ ในการเข้าแข่งขันนะคะ เราจะแบ่งนักเรียนออกเป็นชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ใช่ค่ะ เวลาเราแข่งขันเราจะจับเวลานะคะ ก็คืออย่างเช่นน้องปหนึ่งไปแข่งใช่ไหมคะ เราก็จับเวลาเลยค่ะ
ค่ะ
สิบห้า นาทีค่ะ จำนวนข้อสอบ
จำนวน ห้าสิบ ข้อค่ะ
ใช่ค่ะ และน้องๆปหนึ่งนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สามารถทำคะแนนได้ถึง สี่สิบเก้า คะแนนเลยนะคะ
ค่ะ และในการนี้นะคะ เอ่อ มีนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน สิบสี่ คนค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือรางวัลชนะเลิศนะคะ สิบสี่ คน
ใช่ค่ะ
ซึ่งยังมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสองนะคะ รวมทั้งสิ้นที่จะต้องเข้ารับรางวัลกับท่านผอ.เขตทั้งหมด สามสิบเจ็ด รางวัลค่ะ
ใช่ค่ะ และเราได้ทำการมอบรางวัลไปแล้วนะคะ ในการประชุมผู้บริหารที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับถ้วยและเกียรติบัตรค่ะ กลับไปให้พ่อแม่ชื่นชมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนรางวัลอื่นๆไม่ต้องน้อยใจนะคะ ก็จะได้รับเกียรติบัตรเหมือนกันค่ะ
เราแขวนไว้ที่ไหนคะ
เอ่อ ที่ลิงก์ของสพปนครราชสีมาเขตห้าค่ะ
ค่ะ มาพบกับข่าวที่สองนะคะ ข่าวอะไรคะพี่ฝ้าย
ค่ะ เป็นการจัดกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันที่ สี่ มีนาที่ผ่านมานะคะ เราได้จัดอบรมนะคะ โดยมีแกนนำของคณะวิทยากรทั้งหมด สิบห้า ศูนย์จำนวน ยี่สิบหก คนค่ะ และผู้เข้าร่วมอบรมกี่ท่านคะพี่ฝ้าย
จำนวน แปดสิบห้า คนค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่านดรองอาจวิชัยสุชาตินะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ท่านได้เป็นวิทยากรที่
ร่วมกับศึกษานิเทศ
ใช่ค่ะ ซึ่งนะคะหัวเรือใหญ่ของเรานะคะ ก็คือท่านดรจักราวุฒิวิจบนะคะ
จักรวุฒิวิจบค่ะ
ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยค่ะ และยังทิ้งท้ายว่าให้กำลังใจคุณครูปฐมวัยค่ะ เพราะว่าลูกๆปฐมวัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะขึ้นสู่ป หนึ่ง นะคะประถมศึกษาเนี่ยเขาก็จะต้องได้รับการดูแลได้รับความรู้จากคุณครูปฐมวัยนะคะ
ค่ะ ใช่ถือว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าเราติดถูกเราก็จะถูกต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านผู้อำนวยการเขตของเรานะคะ ท่านก็ได้เน้นย้ำนะคะ ให้อนุบาลทำไมคะ อ่านออกเขียนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นงานหนักของคุณครูปฐมวัยนะคะ ท่านก็ให้กำลังใจและให้คุณครูปฐมวัยทำไมคะ สู้ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยมีการอบรมนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อน้ำและอากาศค่ะ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนะคะ ท่านวิทยากรนะคะ ได้นำอุปกรณ์นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ส่วนน่าสนใจมากๆเป็นการทดลอ่งแบบง่ายๆ
ใช่ค่ะ ใช
เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะเห็นมีเป็นขวดน้ำ มีร่ม มีกิจกรรมให้คุณครูได้ปฏิบัติ ได้ฝึกปฏิบัติดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ สิ่งที่น่าค้นคว้าค้นหาอยู่แล้วค่ะ พี่ฝ้ายค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในการอบรมนี้นะคะ เพื่ออะไรคะ
เพื่อที่จะไปจัดกิจกรรมต่อที่โรงเรียนนะคะ เพื่อขอรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ข่าวต่อไปของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นข่าวการประชุมผู้บริหารค่ะ
เป็นการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง สองร้อยแปด โรงเรียนค่ะ ในวันที่
เก้า มีนาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ โดยมีท่านสุภาพพงษาจันทรัง เป็นเกียรติในพิธีเปิดค่ะ
ค่ะ ท่านได้ให้เกียรติเรานะคะ มาเป็นประธานในพิธีนะคะ
ใช่ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เราได้รับเกียรติก็คือท่านวิมานวรรณคำค่ะ ซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมนะคะชาปนกิจสงเคราะห์ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
นายกสมาคม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หรือชสรนั่นเองค่ะ
ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือท่านวุฒิพงศ์นะคะ ฉนำกลางนะคะ ประธานกองทุน ชะลอกองสุดใจ สปอด่านขุนทดนะคะ ได้มามอบนะคะ
เงินสนับสนุนค่ะ เป็นกิจกรรมเพื่อการศึกษาค่ะ
ค่ะ
จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
บาทค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีการมอบรางวัลคิดเลขเร็วด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มีการมอบถ้วยและมอบเกียรติบัตรนะคะ ทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายการด้วยกันค่ะ ลูกๆนักเรียนเรานะคะ ก็เดินทางมาพร้อมกับคุณครูนะคะ มารับรางวัลนะคะ
ค่ะ เห็นหน้าตาเด็กๆดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ถ้วยคิดเลขเร็ว
ใช่ค่ะท่านผู้บริหารคุณครูนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นคือคนที่ภาคภูมิใจและดีใจที่สุดก็คือท่านสุภาพงษาจันทรังนะคะ
ค่ะ
และทั้งหมดทั้งมวลนะคะ กลุ่มนิเทศเราก็ถือใช่ค่ะ
ก็ดีใจ
ถือว่ากิจกรรมของพวกเราประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ และยังมีการมอบเกียรติบัตรให้กับประธานศูนย์ทั้ง สิบห้า ศูนย์ด้วยค่ะ
ค่ะ เกียรติบัตรที่ประธานศูนย์ได้รับนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากวันครูนะคะ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเขตพื้นที่ของเรานะคะ
ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมกีฬาวันครูนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านประธานศูนย์ทั้ง สิบห้า ศูนย์ของเราเนี่ย ได้ส่งคุณครู นะคะบุ
อ่ามาเข้าร่วมใช
ใช่บุคลากรทางการศึกษาร่วมแข่งขันกีฬานะคะ
่ ค่ะ
รู้สึกว่าเขตพื้นที่ของเรานี่แข่งขันกี่รายการก็คือทำไมคะ
แต่ว่า
ตกรอบหมดเลย
ก็ แต่ก็มีชนะนะคะ
มีชนะใช่ไหมคะ
มีชนะค่ะ
ปีหน้าเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่นะคะพี่ฝ้ายเราต้องฝึกซ้อมกันใหม่ฟิตร่างกายกันใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และท่านสุภาพงษาจันทรังนะคะก็ได้ชี้แจงหัวข้อราชการนะคะรวมถึงนโยบายต่างๆให้กับท่านผู้บริหารทั้งหลายด้วยค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากท่านสุภาพงษาแล้วก็จะมีท่านชโลมตีศักดิ์นะคะท่านดรจักราวุฒิวิจบนะคะแล้วก็ท่านกนิษฐาช่างถมแล้วก็ผอ.กลุ่มงานทั้งสี่ฝ่ายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะได้ชี้แจงข้อราชการต่างๆให้ท่านผู้บริหารได้รับทราบและจะได้ไปประชุมนะคะที่ศูนย์ของท่านไปประชุมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับนโยบายของเขตพื้นที่ต่อไปค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นของสำนักงานของเราค่ะพี่ฝ้าย
วิจบค่ะ ช่างถมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะได้จัดขึ้นนะคะในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะนำทีมโดยท่านกนิษฐาช่างถมนะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าและทีมบริหารเขตค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมภายในสำนักงานเขตของเราค่ะช่วยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกิดความสงบและเป็นสิริมงคลแก่ตนเองค่ะ
ค่ะให้รู้ทุกข์รู้สุขนะคะให้รู้สึกเยือกเย็นและสงบเย็นนะคะซึ่งเราจะทำทุกวันพฤหัสบดีนะคะซึ่งวันที่เก้ามีนาที่ผ่านมานะคะวันพฤหัสได้ทำเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะในกิจกรรมนะคะก็จะประกอบไปด้วยการสมาทานศีลห้าไหว้พระสวดมนต์ ยี่สิบ นาทีและการนั่งสมาธิฟังธรรมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาบรรยายธรรมนะคะให้คณะบุคลากรนะคะของเขตพื้นที่เรานะคะได้รู้สึกอิ่มบุญไปตามๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับข่าวสุดท้ายนะคะก็คือกิจกรรมการนิเทศติดตามโครงการเกษตรอัจฉริยะปานีในโรงเรียนค่ะ
ค่ะหรือใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Science Technology Innovation Smart Intensive Farming ค่ะ
ค่ะซึ่งวันที่เก้ามีนาคมนะคะสน.กฎจพันธ์ปุยติและก็สน.
ค่ะอินทิราสุสานค่ะ
อินทราใช่ค่ะ ได้ลงพื้นที่นะคะติดตามนะคะนิเทศติดตามการดำเนินงานนะคะของโรงเรียนบ้านนาค่ะ
ค่ะซึ่งอยู่ในศูนย์การศึกษาทศพัฒน์ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบของโครงการอัจฉริยะเกษตรนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะได้จัดทำเพื่อเป็นโครงการโรงเรียนต้นแบบนะคะเพื่อให้เป็นต้นแบบของโรงเรียนอื่นๆต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นโครงการจากท่านผู้บริหารและผู้ที่รับผิดชอบโครงการนะคะได้นำเสนอเนื้องานนะคะที่ได้ปฏิบัติตามนโยบายในปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะและได้ลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมชมการปฏิบัติโครงการนะคะไปลงดูพื้นที่จริงนะคะว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะไปรับฟังปัญหานะคะว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะเพื่อที่จะได้นำมาดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการพุธเช้าข่าวสพปค่ะ ก็ได้เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะสนฝ้าย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านสุภาพงษาจันทรัง
ท่านดรจักราวุฒิวิจบค่ะ
ท่านรองกนิษฐาช่างถมค่ะ
ดรองค์อาจวิชัยสุชาติค่ะ
ท่านผอสัมพันธ์อุบลภคพงศ์ค่ะ
ทีมงานศึกษานิเทศและทีมงาน ไอ ซี ที ทุกท่านค่ะ
พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ